นี่คืออาจารย์ของกอร์ดอนแรมซี่ครับและเป็นเชฟที่ดุดันที่สุดแห่งยุคเขาคือ Marco Pierre White ครับ Marco Pierre White นะครับเขาเป็นคนที่เกิดมาบนครอบครัวที่ยากจนนะครับเด็กๆเขาคือปากกัดดีดถีบมากนะครับพ่อเขาอ่ะให้เขาอ่ะไปส่งนมครับทุกวันครับในช่วงอายุยังไม่ถึง10ขวบเลยครับแล้วต้องส่งนมให้ทันก่อนไปโรงเรียนนะครับเพราะงั้นการส่งนมของเขาก็คือวิ่ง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 ครับ Marco Pierre White นะครับเปลี่ยนชีวิตโดยการที่พ่อเขาไปฝากให้ทำงานเป็นลูกมือในครัวครับซึ่งเขาไม่ชอบเลยเพราะเขารู้สึกว่างานครัวทีแรกนั้นมันไม่เหมาะกับเขาระหว่างที่ฝึกงานครัวอาชีพที่เขาทำอีกอย่างก็คือการรับจ้างขัดรองเท้านะครับเขาทำเพื่อให้เขามีกินนะครับรู้ไหมครับว่าตอน Marco Pierre White ตอนเด็กๆเนี่ยเขากินแต่แซนด์วิชนะครับแล้วก็ชาแค่นั้นเองเขามีเงินซื้อแค่นั้นนะครับแต่ความมุ่งมั่นจากความยากจนของเขาเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องต่อสู้สร้างโอกาสให้เขาได้ไปฝึกงานอีกหลายๆร้านนะครับมีบางร้านที่เขาไปขอฝึกโดยที่เขาไม่รับเงินเพราะเขารู้สึกว่าเชฟคนนี้เก่งและเขาจะพัฒนาฝีมือตัวเองได้จนวันหนึ่งเขามาเปิดร้านอาหารของตัวเองนะครับชื่อ Harvey Restaurant ทำให้เขาเป็น rock star ของวงการอาหารเลยทีเดียวเพราะเขาทั้งเท่ทั้งหนุ่มเขาคือเชฟอายุน้อยที่สุดนะครับที่ได้รับรางวัลดาวมิชลิน3ดาวเขามีบุคลิกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยชอบคือเขายิ่งอยู่ในครัวเขายิ่งเกรี้ยวกราดในปี 1999 นะครับเขาจะคืนดาวมิชลิน3ดาวทั้งหมดด้วยเหตุผลที่บอกว่าคนที่มาคัดเลือกว่าร้านไหนเป็นร้านที่จะได้ดาวมิชลินไม่มีความรู้เรื่องอาหารพอที่จะมาตัดสินใครและเขาได้พิจารณาตัวเองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นเชฟคือการทำอาหารให้เข้าถึงคนได้ง่ายและมีราคาที่คนเอื้อมถึงเขาคืนดาวมิชลินหมดเลยนะครับเปลี่ยนจากเชฟมาเป็นที่ปรึกษาด้านอาหารอาหารไม่ต้องยากไม่ต้องแพงอาหารที่ดีคืออาหารที่เข้าถึงคนได้ง่ายๆนะครับผมว่าเรื่องราวของเชฟมาโก้เนี่ยมันเหมือนการขึ้นรถไฟเหาะครับเขาเคยขึ้นไปสู่จุดที่สูงที่สุดแต่วันหนึ่งอ่ะเขากลับลงมาและ landing อยู่บนลานจอดอย่างสวยงามนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วเราจะเอาเรื่องของคนอื่นมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ